ยุคที่ IPv4 ขาดแคลนแบบนี้ 1 IP มีได้หลายเว็บ มีได้หลาย URL มีได้หลาย host ถูกไหมคะ จะเป็น virtual host หรือ redirect อะไรก็แล้วแต่ซาร่า59 ค่ะ แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเรากำลังจะเข้าเว็บไหนใน hosting web server IP นั้น หรือ load balance หรือ reverse proxy IP นั้นๆ ถูกไหมคะ ค่ะ น่าสงสัยเนอะในยุคที่จริงมันยุคมานานแล้วค่ะสมัยก่อนก็บริการเว็บ hosting อยู่สมัยนี้ก็มียังมีคนใช้บริการอยู่ถูกไหมคะหนึ่งเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหนึ่ง IP ชี้ไปหนึ่ง IP ข้างในนี่แบ่งแบบสารพัดเว็บไซต์เลยใช่ไหมสารพัดโดเมนเลยถูกไหมเอ่ยนะคะ หรือในองค์กรใหญ่ๆ โอ๊ยตายฉันไม่ได้มานั่งแบบว่าแบ่งเป็น hosting ฉันไม่ได้ให้เปิดบริการ hosting แบบนั้นค่ะ แต่ฉันก็ต้องสำรองใช่ไหมมีเว็บเซิร์ฟเวอร์แบบข้างหลังหลาย ๆ ตัวแบบว่า แบ่ง load ไว้สำรองไว้ก็มีดักข้างหน้าเป็นตัว load balance อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแบบว่า reverse proxy ให้นางรู้เองแล้วค่อยๆ เปลี่ยน IP กลับไปกลับมาเพื่อปิดบัง IP ข้างใน ไม่ให้ชาวบ้านเขารู้ก็เป็นหลักการของ security นิดหนึ่งนะคะอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะเวลาเราส่ง HTTP request ไปว่าเข้าเว็บไหน เพราะยังไงเนี่ยในตัวไอ้ network ข้างล่างอะไอ้ที่เป็น packet อะมันก็ต้องชี้ไปที่ IP ก่อนถูกไหมคะค่ะก่อนที่มันจะแกะแกะออกมาเพื่อไปยิงไปหาไอ้ host name เนาะนะคะโอเค เพราะฉะนั้นเวลา packet มันไปที่ IP ของไอ้ตัวไม่ว่าจะเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่มันแบ่งสารพัดเว็บไซต์ host อะไรอย่างเงี้ยเป็นบริการ hosting หรือชี้ไปที่ load balance หรือชี้ไปที่reverse proxy ต้องมีข้อมูลที่ทำให้อีตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นนะ IP นั้นรู้ว่าเธอจะไปเว็บไหน ซึ่งมันอยู่ใน header ของ HTTP ค่ะ TikTok คืออะไรคะ TikTok TikTok คือไอ้ตรงช่องคำว่า host ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ เช่น คุณส่งไปแล้วบอกว่าจะไป host ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเวลาเรากรอกในเว็บเบราว์เซอร์ว่าเข้าไปเว็บโดเมนไหนอะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามันชี้ไปเรื่อยๆ ไป DNS เป็น name server นะคะ มันก็จะชี้ไปที่ name server ของเว็บ hosting ที่เป็นของ IP นั้นของเจ้านั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมันเราก็จะลงทะเบียนกันอยู่แล้วว่าแบบเออให้ชี้ไปที่ IP นี้นะคะ ไม่ว่าจะเข้าแบบเว็บซาร่าอาฮะ .r5 ซาร่า2 .r5 ซาร่า3 .r5 ชี้ไปที่ IP นี้นะคะ เดี๋ยว e web server เนี่ย เดี๋ยว e load balance เนี่ย reverse proxy นี่มันจะไปแกะจากไอ้ข้อความ host เนี่ยเองว่าเออฉันจะ redirect เธอไปเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวจริงข้างหลังตัวไหน หรือไปที่เอาข้อมูลของเว็บไซต์อันไหนที่อยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวกันหนึ่งเนี้ยของดิฉันเนี่ยนะคะโยนกลับไปให้คนเปิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะแน่นอนค่ะเราชาวแฮกนะคะ พอเห็นว่าเขาใช้ข้อมูลเกี่ยวกับ host เนี่ยหนึ่งถ้าคุณใช้Burp นะเออเวลาคุณแก้ไอ้ข้อมูลใน host อะค่ะมันจะฉลาดตรงที่ว่าเออเธอแก้ไอ้ตรงคำว่า host เป็นเว็บโน้นเว็บนี้ มันจะยังให้คุณอะเซตว่าเออจะ redirect ไอ้ตัว packet เนี่ยไปที่ IP ไหนหรือ host ไหนก่อนนะคะ ตรงข้างบนมุมบนขวาเนาะนะคะค่ะขณะที่ถ้าเกิดคุณทำผ่านไอ้ตัว proxy อื่น ผ่าน curl ผ่านอะไรแล้วแก้ไอ้ตัว host อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะไป resolve ไอ้ตัว name ที่คุณแก้เพื่อให้มันผิดที่คุณจะแก้ให้มันพิสดารเพื่อแหกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็น IP อื่นแล้วมันก็จะไม่ไปถึง IP ปลายทางนะคะ ที่คุณต้องการ อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นข้อดีของการใช้ proxy ที่เป็น professional อย่าง Burp อย่างนี้เป็นต้นค่ะ